ให้เราถามว่าเออลูกคิดว่าอันนี้ดีไหมแต่น้องตอบกลับว่าไม่รู้ครูก๊อฟมีอะไรแนะนำไหมคะ
ถ้าเป็นของครูก๊อฟครูก๊อฟจะถามกันว่าจริงเปล่าลองแบบแซมแซมให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาอาจจะเป็นไม่ใช่รู้หรือไม่รู้แต่เป็นความคิดในด้านอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ครับมันจะได้เห็นวิธีการคิดหรือว่าเห็นความพยายามว่าเราแบบอยากจะเข้าหาเขามากขึ้น
สำหรับของครูฝ่ายเนาะอย่างแรกอะให้คุณแม่วิเคราะห์ก่อนว่าคำว่าไม่รู้ของลูกอะคืออะไรหนึ่งลูกรู้แหละว่าไม่ดีก็เลยไม่อยากตอบเพราะทำไปแล้วหรือเพราะเอาก็คนนั้นสอนไปแล้วไม่อยากขัดใจไม่อยากอะไรก็คือไม่รู้เพราะเลี่ยงแต่ในใจรู้ว่าไม่ดีอย่างที่สองไม่รู้เพราะขี้เกียจตอบไม่ตอบอะคำถามยากคิดยากอย่างที่สามไม่รู้เพราะไม่รู้จริงๆอันนี้เคลียร์กันก่อนถ้าเป็นอย่างหนึ่งกับอย่างสองให้คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปเซาซีถามตอนนั้นทำให้เขาอารมณ์ดีก่อนทำให้เขาพร้อมที่จะตอบก่อนแล้วเราค่อยมาถามกันใหม่แต่ถ้าเป็นอย่างสุดท้ายแบบไม่รู้คือไม่รู้จริงๆอันนี้เราสอนได้เลยสอนด้วยเคสเล่าให้ฟังว่าเอออย่างนี้อย่างนี้แล้วสุดท้ายผลมันเป็นอย่างนี้ความเห็นลูกคิดว่าอย่างนี้ประมาณนี้นะคะก็คือถ้าสมมติตอบว่าไม่รู้ให้วิเคราะห์ก่อนว่าเป็นสาเหตุไหนหนึ่งสองหรือสาม
อืม